สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนจ้า โตโต้มาเดินรอบเมืองอีกแล้วเด้อค่ะ มาทำงานนะจ้าวันนี้ค่ะ ไม่ได้มาเล่นนะจ้า นี่แหละค่ะ ช่วงใบไม้ร่วงหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะร้างไปเลยค่ะ โซนทางนี้ใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะ มาทำงานนะคะวันนี้ค่ะ โตโต้พาพ่อใหญ่ออกมาเลาะข้างนอกกันเด้อจ้า วันนี้โตโต้มาทำงานกับไปไปค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าใบไม้ร่วงหมดแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เมืองก็ ยูยากบไอซิกาเลตดัน อยากจะซื้อบุหรี่แล้วเด้อค่ะพ่อใหญ่ก็นี่นะคะ วันนี้มาเดินเลาะเมืองกับโตโต้ไปเรื่อยๆนะคะ โตโต้มาทำงานก็ งานคือเดินเลาะตามหลังคนแก่นี่แหละค่ะ คนป่วยคนแก่ก็อยากออกข้างนอกนะคะ เรามีหน้าที่พาเดินพาดูแล้วก็ดูเข้าไปค่ะ ทุกคนค่ะงานคือเงินเนาะ วันนี้อากาศก็เย็นมากนะคะ วันนี้8 องศาค่ะ ความเย็นในอากาศไม่ต้องบรรยายค่ะ เย็นชื่นใจจังค่ะ ร้านค้าต่างๆก็สวยงามมากแล้วก็ ห้างร้าน ช่วงโคโรนารอบ2นี่ก็เงียบค่ะ คนขอ เลาะรอบเมืองด้วยกันเลยเด้อค่ะ วันนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าใบไม้ร่วงก็จะอย่างนี้นะคะ เขาก็รอให้มันร่วงหมดทีเดียวค่อยกวาดทีเดียวไปเลยค่ะ อ้อยอ้อย มีตลาดนัดด้วยค่ะ ตลาดนัดก็ครึ่งลานนะคะวันนี้วันอังคารก็ ไปไปไปพ่อใหญ่ไป อากาศเย็นมากเลยนะครับพี่น้องขายังไงสมมติว่าถ้า คลิปหมดก็คือลากันไปเลยเด้อจ้า คนอยู่บ้านคนแก่คนป่วยก็อยากออกเที่ยวข้างนอกนะคะ ก็เลยพาเขาออกมาหน่อยหนึ่งนะคะวันนี้ค่ะ นี่แหละงานของโตโต้นะคะ นี่ก็คือห้าง H&M นะคะ ใครอยากช้อปปิ้งก็เข้าไปเลยค่ะ ห้างหลากหลายค่ะทางนี้ เฮียกันเฮีย ยะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปด้วยจ้าสวัสดีค่ะ ลาด้วยคลิปโตโต้ทำงานนี่แหละจ้า